ดีค่ะ มาเดินอีเกียนะคะ ห้างตรงนี้มีทุกอย่างเลย มีอีเกีย แล้วก็มีช้อปปิ้งรองเท้าเสื้อผ้านะคะทุกคน กาบี้อยู่แถวนี้อ่าทุกคนมาแล้วจ้า ตรงนี้รองเท้าสวย ตรงนี้อีเกียนะ ไปไปไปช้อปปิ้งนะจ๊ะ อืม มากินร้านอาหารนะคะ สวยมากค่ะทุกคน พอละโอเค สวยมากค่ะทุกคน คือสวยมากร้านอาหารอะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
<laughs> Okay.
มากินของที่ร้านนี้นะคะ สวยมากจะ โอเค อืม
C'est più.
สวัสดีค่ะ มากินสเต็กเนื้อนะคะ อันนี้แปดสิบยูโรนะคะทุกคน ดูบรรยากาศในร้านนะคะทุกคน ก็ตรงนี้ก็ข้างนอกก็สวยมากนะคะ จ้า พร้อมไวน์แดงนะคะ เนื้อนุ่มมาก นี่ คือหอมแบบย่างอะ เครื่องย่าง ข้าวเฟรชก็คือน้ำจิ้มนะจ๊ะ มีไวน์ตบท้าย แล้วก็บลูชิลนะคะทุกคน หมดสภาพในในการเป็นคนหล่อนะคะ ได้รีไวล์มาสองตัวนะคะทุกคนห้าศูนย์หนึ่ง